นั้นเขาต้องมาอาศัยต้นตอคือหมายถึงว่าต้องมาเสียบยอดไปบนต้นตอพันธุ์ไทยเราเท่านั้นเห็นไหมครับว่า คนต่างประเทศคือจะมาอาศัยบ้านเราไม่ได้นะคือต้องเป็นผู้อาศัยเป็นแค่ผู้อาศัยนะอะไรประมาณนี้ <laughs> ไปโยงไปถึงคนเลยนะครับโยงไปถึงคนเลยเนาะประมาณนี้ครับแล้วก็ปลูกที่สวนก็ปลูกไปเยอะนะครับท่านผู้ชมที่สวนก็ปลูกไปเยอะอยู่นะครับ ก็ปลูกไว้เป็นแปลงนะเป็นแปลงเป็นโซนอะไรเงี้ยครับอย่างที่บอกว่าดิน โหดๆนะดินโหดๆนะครับท่านผู้ชม ดินโหดๆเขาก็ยังอยู่รอดได้แล้วก็ต้นเห็นไหมก็ทรงพุ่มสวย แล้วก็ถ้าหากว่าเราทำผลทำลูกทำผลเนี่ยโหเดี๋ยวเรียกว่า แตกกิ่งมาเต็มเลยนะครับท่านผู้ชมแตกกิ่งมาเยอะมากเลยครับแตกกิ่งออกลูกมาเต็มเลยเนี่ยกำลังแตกตามาอะไรประมาณนี้เนี่ยครับคือนี่คือความพิเศษของหม่อนไทย สายพันธุ์บุรีรัมย์60ในเช้าวันนี้กับ ช่องแจ๊คบ้านไร่ไชยคำนะครับเพื่อนๆคุณผู้ชมครับ วันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆคุณผู้ชมนะครับผมที่มารับชม แล้วก็มารับความรู้แล้วก็ ทำให้ช่องแจ๊คบ้านไร่ไชยคำมีโอกาสได้แบ่งปันความรู้นะครับผมก็เมื่อวานก็ ติดขัด ในบางประการก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆคุณผู้ชมด้วยที่เมื่อวานที่ไม่ได้มาเนาะ ไม่ได้มาพบปะเพื่อนๆคุณผู้ชม FC ทุกท่านเพราะว่าก็เป็นความโชคดีที่เมื่อวานวันที่1เนาะหลายคนหลายท่านอาจจะมีความโชคดีว่า โชคดีไหมที่ฉลากกินแบ่งออกเมื่อวานแล้วก็คือเราก็ภูมิใจคือตื่นเต้นและโชคดีเพราะว่าเมื่อวานได้มีโอกาสได้สมัครได้ส่งไปสมัครให้กับ Google ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นคือแรงใจคือทุกอย่างก็คือมาจาก FC เพื่อนๆคุณผู้ชมทุกๆท่าน ทั่วประเทศนะครับทั่วโลกด้วยนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ จะอยู่กับเพื่อนๆคุณผู้ชมจะนำพาต่อไปคือจะมีเป้าหมายว่าคือจะต้อง นำเนื้อหาดีๆนำความรู้ดีๆคือมาฝากเพื่อนๆคุณผู้ชม ทุกๆท่านเช่นเคยแล้วก็น่าจะดีกว่านี่น่าจะดีกว่าเดิมแล้วต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆแล้วก็ จะได้ทำให้บ้านตัวเองคือแบบบ้านแบบแข็งแรงขึ้นอะไรประมาณนี้แล้วก็จะได้แบ่งปันเพื่อนๆคุณผู้ชมในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นการทำการเกษตรผสมผสานแบบเราคือมีปลูกต้นกล้วยไหมปลูกนู่นนี่นั่นไหมอะไรประมาณนี้คือเล่าเรื่องราวเล่าทีละต้นทีละเรื่องอะไรประมาณนี้คือไม่ใช่เล่าทีเดียวหมดเลยนะฮะท่านผู้ชมเพราะนั้นคือท่านผู้ชมเพื่อนๆคุณผู้ชมจะได้รับความรู้ไปเต็มๆว่า ต้องทีละเรื่องนะทีละต้นเพราะว่าต้นไม้คือหลากหลายสายพันธุ์แล้วก็คือแบบ ต้นไม้ก็หลากหลายสายพันธุ์แล้วก็คือแบบเนื้อที่ของเราเยอะแล้วก็ต้องปลูกเยอะให้หลากหลายให้มีความหลากหลายเข้าไว้คืออย่างที่บอกว่าเกษตรผสมผสานเราอยู่รอดได้ถ้าหากว่าหนึ่งคืออย่างที่บอกเรา มีปัจจัยการผลิตคือเรามีน้ำแล้วก็เรามีน้ำเสร็จแล้วก็มีเราวิ่งก็มีความรู้ด้วยนะความรู้เป็นต้นทุนด้วยว่าคือเอ้ยเรามีน้ำแล้วเราต้องขยายพันธุ์พืชเป็นเหมือนกับช่องแจ๊คบ้านไร่ไชยคำไหมขยายพันธุ์พืชเป็นแล้วเราก็ไม่ต้องซื้อเขาถ้าเรามีขยายพันธุ์พืชเป็นแล้วเราก็คือนำน้ำของเรามาลด อะไรประมาณนี้มาลดต้นพืชต้นผักเราก็คือได้หมดทุกอย่างเลยท่านผู้ชมเพราะนั้นแล้ว สิ่งที่จะทำต่อไปคือจะต้องเห็นไหมครับอย่างที่บอกว่าจะต้องนำความรู้ทุกอย่างที่เราได้รับมาจากพ่อหลวงจากที่เรามีโอกาสได้เข้าไป เรียนในโครงการหลวงมาเสร็จแล้วก็มาถ่ายทอดแบ่งปันให้กับเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกคนแล้วก็ทุกๆท่านด้วยความว่างนะฮะท่านผู้ชมครับแล้ว ก็เป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นเนาะ <laughs> ภูมิใจแล้ว ก็ยินดีและเต็มใจแล้วก็ที่มีโอกาสได้ถ่ายทอดได้แบ่งปันก็ถือว่า ได้รับใช้พระองค์ท่านคือพ่อหลวงคือที่ฝากไว้ว่าคือแบบอยากให้ประสบนิกรทุกคนของประเทศไทยเราคือ อยู่ดีกินดีแล้วก็คือมีอะไรนะ มีที่ทำกินแล้วก็คือทำกินให้เป็นอะไรเงี้ยอยู่บนความพอเพียงเป็นหลักอย่าไปยึดติดกับนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือพอเพียงคืออะไรคือแบบทำแล้วสบายใจนั่นคือความพอเพียงในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับท่านผู้ชมครับขอบคุณ ในเช้าวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็รับชมย้อนหลังด้วยนะครับท่านผู้ชมครับอากาศเย็นๆวันนี้ครับเห็นไหมครับมีลมวิววิวมาขอให้เพื่อนๆคุณผู้ชมทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีสุขภาพจิตใจ เบิกบานตลอดทั้งวันแล้วก็ทุกๆวันด้วยนะครับแล้วก็ฝากดูแลสุขภาพด้วยนะครับ จอดไว้นะคะทำงานบ้านขอบคุณมากครับผมขอบคุณคุณสาวไทยสะใภ้เม็กซิกันแล้วก็ขอบคุณสวนยายน้อยเกษตรอินทรีย์ด้วยนะครับแล้วก็ ผู้ที่ไม่ได้เอ่ยนามด้วยครับขอบคุณแล้วก็เจอกันใหม่ในวัน พรุ่งนี้ในเช้าพรุ่งนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวอะไรก็เดี๋ยวจะนำความรู้มาฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมเช่นเคยนะครับผมจากช่องแจ๊คบ้านไร่ไชยคำขอบคุณสติกเกอร์จากคุณ สาวส่วน สาวสวนยายน้อยเกษตรอินทรีย์ด้วยนะครับแล้วก็สติกเกอร์แล้วก็คุณ สาวไทยสะใภ้เม็กซิกันด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันในหลังบ้านนะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีนะครับ